ฝันเห็นตาชั่งน้ำหนัก หรือเครื่องชั่งน้ำหนัก ทายว่าจะเดือดเนื้อร้อนใจในทางถ้อยคดี หรือการทะเลาะวิวาท แต่ไม่ถึงกับรุนแรงนัก เป็นฝันที่ไม่ค่อยดี ผู้ฝันไม่ควรเสี่ยงโชคลงทุนในระยะนี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ